ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คู่ควรฝีเท้า แมนยูเตรียมเพิ่มค่าเหนื่อยมาร์ติเนส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับลิซโนมาร์ติเนสปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาเพื่อตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้การเจรจาเรื่องเทคโอเวอร์สโมสรจบลงเสียก่อน ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์และเดอะซันสื่ออังกฤษ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม กองหลังวัย 25 ปีย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว โดยค่าตัวราว 55 ล้านปอนด์ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่กับราฟาเอล วาราน ก่อนที่จะมาโชคร้ายบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตก เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา จนต้องพักจนจบซีซั่น จากผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้เอริก เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์พยายามผลักดันสโมสรให้เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับมาร์ติเนส และไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพียงแค่รอให้ตระกูลเกลเซอร์ขายทีมให้ลุล่วงเสียก่อน โดยมีแววว่าเซอร์จิม แรตคลิฟมหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักร จะเอาชนะชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีจากกาตาร์ รายงานระบุว่าปีศาจแดงจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้มาร์ติเนสจำนวน 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่งให้จะได้เป็น 170,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หลังเวลานี้รับอยู่ที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในเวลานี้นักเตะปีศาจแดงที่รับค่าจ้างมากที่สุดคือดาบิด เดคา นายทวารสเปนิชที่ได้อยู่สัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ตามมาด้วยเจดอน ซานโช ปีกอังกฤษที่รับสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ แมนยูกระอักสื่อเลี่ยนเผยประธานนาโปลีตั้งค่าตัวโอซิเมนสุดโหด สื่อดังในอิตาลีอย่างคอริเลเดโลสปอร์ตเปิดเผยว่าออริเลโอ เดอลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีตั้งค่าตัวของวิกเตอร์โอซิเมนเอาไว้อย่างสุดโหด หลังจากที่เจ้าตัวมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีก เอริก เทน ฮากต้องการกองหน้าตัวเป้าเพื่อเข้ามาช่วยล่าตาข่ายให้กับทีมในฤดูกาลหน้า โดยมีแฮร์รี่เคนดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง ในขณะที่แข้งไนจีเรียก็ถือเป็นตัวเลือกที่พวกเขาให้ความสนใจด้วยเช่นกัน อเลสซานโด บาบาโน นักข่าวจากคอริเล่เดลโลสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดของโอซิเมน โดยระบุว่าหลังจากที่นาโปลีสามารถคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ 33 ปี เดอลอเรนติสประธานสโมสรได้พูดถึงอนาคตของกองหน้ารายนี้ ที่กำลังตกเป็นข่าวกับบรรดาทีมใหญ่อย่างไบเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริด เชลซี และแมนยูไนเต็ดว่า เดอลอเรนติสไม่ต้องการขายโอซิเมน แต่ถ้าได้ข้อเสนอระดับ 120 ล้านยูโรบวกกับเงินเพิ่มอีก 10 ล้านยูโร ก็อาจจะทำให้เขาสนใจก็ได้ นักข่าวชื่อดังกล่าว ผลงานมันฟ้อง ตัวเลขสถิติอันโตนี่ไร้ความคมจังหวะปิดสกอร์ให้แมนยู สถิติบอกชัดอัตราความเฉียบคมแม่นยำในการพังประตูของอันโตนี่ปีกบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ำเตี้ยเรียดินอย่างน่าผิดหวัง หลังจากล่าสุดไม่อาจปิดสกอร์ได้อีกเกม มีแค่ทำแอสซิสต์ได้1ครั้งในเกมสยบวูฟแฮมตันวันเดอร์ 2-0 วันเสาร์ที่ผ่านมา ภายหลังย้ายมาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวแสนแพง 82 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ ปีกแซมบ้าวัย 23 ก็เริ่มต้นพังประตูได้ทันทีในการลงสนามนัดแรก เกมชนะอาร์เซนอล 3-1 ตอนต้นเดือนกันยายน อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นผลงานของอันโตนี่ drop ลงไป และไม่มีความสม่ำเสมออย่างเห็นได้ชัด จนถึงตอนนี้ยิงได้แค่ 8 ประตูเท่านั้นจากการลงสนามรวม 42 นัดในทุกรายการ จากจำนวน 8 ประตูดังกล่าวยังเป็นในพรีเมียร์ลีกแค่ 4 ลูกเท่านั้น พร้อมกับที่ไม่ยิงประตูมา 5 เกมติดต่อกันแล้ว ยังพบว่าอันโตนี่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ 4 ลูกจากโอกาสยิงทั้งหมด 68 ครั้งเฉพาะพรีเมียร์ลีกหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความเฉียบคมเพียง 5.88% เท่านั้น ด้านมาคัส แรชฟอร์ดที่ยิงไปแล้ว 16 ประตูในพรีเมียร์ลีกจากโอกาสจบทั้งหมด 97 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความเฉียบคมอยู่ที่ 16.5% ขณะที่ดาวซัลโวสูงสุดซีซั่นนี้เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ของแมนซิตี้พังตาข่ายได้ 35 ประตูจากโอกาสทั้งหมด 114 ครั้ง เท่ากับเปอร์เซ็นต์ความเฉียบคมสูงถึง 30.7% เลยทีเดียว เทนฮากไม่ชัวร์แรชฟอร์ดคืนสนามเมื่อไหร่ เอริก เทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยยังไม่รู้ว่ามาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งจะหายกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งตอนไหน ดาวยิงฟอร์มแรงไม่มีชื่อในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตัน 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งทางกุนซือชาวฮอลแลนด์เผยก่อนหน้านี้ว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บที่ขา กระทั่งล่าสุดออกมายอมรับว่ายังไม่ทราบวันคืนสนามของแรชฟอร์ดในตอนนี้ ผมบอกไม่ได้เทนฮากตอบสื่อหลังถูกถามถึงอาการของแรชฟอร์ดผมไม่สามารถบอกได้ในตอนนี้ แน่นอนผมหวังว่าเขาจะกลับมาโดยเร็ว และเขาเองก็ทำทุกอย่างที่จะทำได้ ทีมแพทย์กำลังทำงานกันอย่างหนัก สำหรับแมนยูไนเต็ดเหลือเกมลีกอีก 3 นัดที่จะพบกับบอร์นมัธ เชลซี และฟูแล่ม ตามด้วยเกมชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 3 มิถุนายน ยินดีด้วยเดเคอาการันตีคว้าถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แน่นอนแล้วดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลถุงมือทองคำของศึกพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เป็นที่แน่นอนแล้ว นายด่านชาวสเปนิชเก็บคลีนชีตเป็นนัดที่ 16 ของฤดูกาลในเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และจะเป็นการคว้ารางวัลสมัยที่ 2 นับเป็นฤดูกาลที่ปั่นป่วนสำหรับจอมหนึบวัย 32 ปี ซึ่งอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเครื่องหมายคำถามก่อนตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ใกล้เข้ามา อย่างไรก็ตามเดเคอาไม่ยอมปล่อยให้อนาคตที่สั่นคลอนส่งผลกระทบต่อผลงานของตัวเองนักในฤดูกาลนี้ และมีรายงานว่าเขาพร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร สถิติคลีนชีตของเขาให้ทำให้เดเคอารั้งอันดับหนึ่งของทำเนียบคลีนชีตมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกแต่เขายังไม่การันตีว่าจะคว้ามันแบบเดียวๆยังมีผู้รักษาประตูอีก 3 คนที่สามารถทาบเดเคอาได้ แต่โอกาสที่เกิดขึ้นนั้นน้อยมากๆ อารอน แรมสเดล นิกโป๊ป และอลิสัน เบเกอร์ เก็บคลีนชีตได้ทั้งหมด 13 นัด โดยเหลืออีก 3 นัดหากว่าเดเคอาเสียประตูตลอด 3 เกมสุดท้าย และมีผู้รักษาประตูคนใดคนหนึ่งใน 3 คนนั้นเก็บคลีนชีตได้ที่เหลือ พวกเขาก็จะแชร์รางวัลร่วมกับเดเคอา มันจะเป็นครั้งที่ 2 ที่เดเคอาคว้ารางวัลนี้ โดยก่อนหน้านี้เคยได้มาแล้วในช่วงฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เฮอลูกไม่มีใครเกิน กานาโชโพสต์หลังส่องประตูพาแมนยูอัดวูฟ หลังจากเทนฮากตัดสินใจส่งกานาโชลุกจากมานั่งสำรองในช่วง 10 นาทีสุดท้ายแทนเจดอนซานโช เกมรุกของแมนยูไนเต็ดก็เริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้น และในที่สุดขณะที่การโม่เกือกล่วงเข้าสู่ช่วงทดเวลา ดาวเตะลาตินก็โชว์ความเหนือชั้นทะลุไปเข็นเม็ดปิดกล่องให้ทีมกำชัย 2-0 ในนาทีที่ 94 คว้า 3 แต้มเต็มได้สำเร็จ โดยเจ้าตัวฉลองประตูด้วยการเอาบอลมายัดไว้ในเสื้อ และยัดนิ้วโป้งเข้าไปในปาก เท่านั้นไม่พอหลังเกมจบลงปีกวัย 18 ปีได้โพสต์ลงอินสตาแกรมสั้นๆว่าพ่อรักฟุตบอล พ่อรอลูกอยู่นะเอนโซ ทั้งนี้ดาวเตะอาร์เจนไตน์เคยเผยไปก่อนแล้วว่า เอวาแฟนสาวของเขากำลังตั้งท้องลูกชาย โดยทั้งสองตั้งชื่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าเอนโซ ระวังกระเสือกกระสนหนัก สิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูฟอร์มไม่ดีมีชัย ขอขอบคุณบทความจากบาบู เมื่อคืนท่านผู้ชมทางบ้านอย่างผมดูแมนเต็ดจบแล้วก็อยากจะบอกว่า 1. อึดอัดชิบหายเลยโว้ย ความรู้สึกเหมือนถูกกางเกงในเข้าตูด ตั้งแต่ต้นจนจบเกม ทั้งที่ผู้มาเยือนอย่างวูฟก็ไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่ แถมไม่เอาอะไรแล้วด้วย หลังจากรอดตกชั้นอย่างแน่นอนแล้ว ไอที่ชนะก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มสยดสยองอะไรนะครับ หมาป่าห่วยเองซะมากกว่า 2. ปัญหาของปีศาจแดงยังเหมือนเดิม คือเกมรุกไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ รูปแบบการเข้าทำก็ไร้ไอเดีย พอๆกับไม่มีความหลากหลาย มีหนำยังเฉื่อยเหนื่อยอืดอาดปราศจากความดุดัน เฉพาะอย่างยิ่งเวลาเป็นฝ่ายครองบอลบุก และขึงเกมใส่คู่แข่งจะเคาะกันไปเคาะกันมามากจังหวะ ก่อนจะเสียบอลในจังหวะสุดท้าย ที่สำคัญคือใช้โอกาสอย่างฟุ่มเฟือยไม่มีความเฉียบคมและเด็ดขาด 3. ลำพังแค่อันโตนี่คนเดียวก็เอาโอกาสทะลวงตาข่ายไปยัดลงโถส้วม และกดชักโครกประมาณ 4-5 ครั้ง ทั้งในจังหวะยิงและจังหวะจ่าย จังหวะตัดบอลจากคู่แข่งแล้วลากไปสับไกก็หลุดกรอบออกไปง่ายๆ จังหวะที่ลุคชอว์บรรจงเปิดให้พุ่งเข้าโขกระยะแค่ 7 หลา ก็ข้ามคานแบบไม่ได้ลุ้น ทั้งสองจังหวะนี้ขี้หมูขี้มาก็ต้องได้อย่างน้อย 1 ประตู แล้วไหนจะจังหวะที่ควรจะจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งที่ดีกว่า แต่กลับตะบี้ตะบันยิงเองอีก อย่างดีที่ประตูนำ1-0เขาตัดสินใจจ่ายบอลให้อองโตนี่มาร์คซิยาลนะครับ 4. พอไม่มีมาคัตแรชฟอร์ดเกมรุกขาดพลังทำลายลงไปอย่างเห็นได้ชัด 3ประสานกองหน้าอย่างเจดอนซานโช อองโตนี่มาร์คซิยาล อันโตนี่เล่นบอลด้วยจังหวะนรกทุกคน กองหน้ากึ่งปีกซ้ายหมายเลข 25 ยังคงทำตัวน่าผิดหวังเหมือนเดิม เลี้ยงกินตัวคู่แข่งไม่ได้ เปิดบอลก็ไม่ได้เปรียบ แถมไร้ซึ่งความมั่นใจอีกต่างหาก ผิดกับตัวสำรองอย่างอเลฮันโด กานาโชที่มีเวลาน้อยกว่า แต่กลับสร้างประโยชน์ได้มากกว่า รวมถึงใช้โอกาสไม่เปลืองอย่างเดอะหมุนอีกด้วย 5 แม้จะเล่นกันได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ แต่ชัยชนะนัดนี้ช่วยพลพรรคปีศาจแดงหายใจได้อย่างโล่งตูดมากขึ้น อย่างไรก็ตามหากเล่นได้เพียงเท่านี้ 3 เกมสุดท้าย บอร์นมัธเชลซีและฟูแล่มที่ต้องการอีกถึง 6 แต้ม คงต้องกระเสือกกระสนกันอย่างจงหนักแน่ๆ เกมล่าสุดที่ไม่เสียประตูไม่ใช่ว่าเล่นเกมรับได้เลอเลิศอะไรนะครับ ขอโทษ มันโชคดีที่ผู้มาเยือนเข้ารอดตกชั้น แล้วจึงไม่จำเป็นต้องเน้นซะมากกว่า เฮ้อ เผยจำนวนค่าจ้างกรีนวูดหากอยู่แมนยูจนครบสัญญา เมสันกรีนวูดจะได้รับค่าจ้างอีก 8 ล้านปอนด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากเขายังคงอยู่ที่สโมสรครบสัญญาถึงปี 2025 กรีนวูดเซ็นสัญญา 4 ปีครึ่งเมื่อปี 2021 หลังจากขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชา หัวหอกชาวอังกฤษลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดครั้งล่าสุดในเดือนมกราคม 2022 ก่อนที่สโมสรสั่งแบนแบบไร้กำหนด หลังจากถูกจับกุมในข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกาย ข้อกล่าวหาของดาวเตะวัย 21 ปีถูกยกเลิกในเดือนกุมภาพันธ์ แต่สโมสรยังคงดำเนินการสอบสวนภายในเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไป ในช่วงเวลานี้กรีนวูดไม่รับอนุญาตให้กลับไปฝึกซ้อมที่สโมสร แต่ยังคงได้รับค่าเหนื่อย 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ต่อไป กรีนวูดมีอิสระที่กลับมาเล่นฟุตบอลได้ตั้งแต่ข้อกล่าวหาที่ฟ้องเขาถูกยกเลิก แต่มีรายงานว่าผู้เล่นได้แจ้งกับคนใกล้ชิดแล้วว่าเขาคงจะไม่ได้เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอีก เป็นที่เชื่อกันว่าแมนยูไนเต็ดยินดีที่จะส่งกองหน้ารายนี้ออกไปแบบยืมตัว และมีหลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจ โดยเฉพาะยูเวนตุสและเอซีมิลานที่มองเห็นคุณภาพของแข้งรายนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ